สวัสดีครับผมก็วันนี้อยู่กับผม PapPitnas นะครับผมก็วันนี้อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Roblox ใน map Anime Defender กันอีกแล้วนะครับผมเย้ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเอฟเฟกต์ skin ของตัวละครนะครับผมก็วันนี้ตัวละครที่เราจะมารีวิวนะครับผมก็คือตัวของ Cursed Berserker Paladin นะครับผมเย้เป็นตัวระดับ Secret นะครับผมก็คือนี่ครับเป็น buff ที่ผมเนี่ยครับเป็นตัวที่ 2 นะที่ผมสามารถเก็บค่า Ultimate เพื่อทำ stat Triple S ได้นะครับผม <laughs> Triple S ของ damage นะครับก็จะเป็นตัวระดับ Shiny นะ Shiny Secret นะครับผมก็จะเป็น damage 3,104 นะครับผมแล้วก็เป็นตัว cooldown 4.5 วินะครับแล้วก็จะเป็นด้านของ range 28.9 นะในด่านของเริ่มต้นนะครับผมเฮ้ยไปถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไป ดูกันเลยนะครับผมเอ้ยแต่เอฟเฟกต์มันก็สวยนะดูเอฟเฟกต์นี่เป็นไง ถ้าลองถือแค่ดาบเดียวล่ะ ถือแค่ดาบเดียวมันก็จะเป็นปั๊บถือดาบอย่างเดียวนะครับผม <laughs> มาแต่ว่าใช้ร่างนี้สวยกว่าครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าไปรีวิวเอฟเฟกต์ skin กันเลยนะครับผมมาครับคุณผู้ชมก็ตัดภาพเข้ามากันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเริ่มไปวางตัวกันเลยเฮ้ย เดี๋ยวกระโดด <laughs> ไป นะครับเริ่มวางตัวนะครับค่าวางตัวก็อยู่ที่ในราคา 2,000 บาทนะครับผม มาดูกัน skill แรกจะเป็นยังไงครับ ปึ๊บ อ๋อเป็นยังไงอ่ะ มันเป็น อ๋อเหมือนแบบว่าปลาหมุนๆไปนะครับผมซึ่งแบบเป็นปลาวงดาบไปนะครับ3ฮิตน่าจะตีประมาณ3ฮิตนะ1 2 3โอเคตีประมาณ3ฮิตนะครับผมในวงของ skill แรกนะ ชื่อ skill ว่า Berserk Triple Slash นะครับผมอ๋อโอเค3ฮิตจริงๆด้วย Triple Slash ที่มันบอกโอเค นะ ไปดูต่อไปนะครับผมใน skill ต่อไปนะครับมีชื่อว่า Berserk Rune นะครับ อ่ะกดไปเลย เดี๋ยวนะมันคือยังไงอะ ปึ้ง เหมือนเป็นปืนเหรอ เหมือนเป็นดาบแล้วก็กระแทกไปใช่ปะแบบว่าเอา skill ดาบขึ้นมาแล้วก็กระแทกออกไปปุ๊บปุ๊บใช่ไหม เฮ้ยแต่ skill นี้ก็ใช้ได้นะแต่มันตีฮิตเดียวเองอะ ด้วยความว่ามันตีฮิตเดียวเนาะเหมือนเป็นดาบแบบพุ่งไปปุ๊ช <laughs> เฮ้ยเสียงคือแบบโคตรเท่โอเคต่อไปนะผม นะ skill นี้ก็ ใน skill ของเอฟเฟกต์ skill นี้นะครับจะตันอยู่ที่ 9,018 นะก็คือจะเป็น stat SSS ธรรมดาเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือแบบไม่มี buff Almighty อะไรที่เพิ่ม damage เลยนะครับก็คือเป็น buff ที่ปกติเลยนะคุณผู้ชม ก็เอาให้มาดูกันได้นะว่าจะเอามาใช้ได้กันหรือเปล่าเหมาะแก่การที่จะปั้นมาเล่นหรือเปล่านะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับที่อยากจะปั้นตัวให้สุดนะครับแบบว่าสุดในสายฟรีนะที่แบบไม่มีดวงเลย stat SS ก็พอเล่นนะครับไม่ต้องมี Almighty หรือ Requiem อะไร ก็นี่นะครับดูเป็นตัวอย่างได้นะครับผมโอเคใน skill ต่อไปนะครับผม Berserk Slam นะครับ มาดูกัน ปึ๊บ ปุ้มอุ้ยเป็นวงเลยนะครับผมเป็นวงแบบวงใหญ่เลยนะครับผมโอ้โหตี AOE Full AOE เลยนะครับผมโอ้โห วงใหญ่มากซึ่งแบบ <laughs> มันตีเป็นวงกว้างเลยนะคุณผู้ชมซึ่งแบบ ใช้ได้เลยนะเนี่ยตีวงกว้างขนาดนี้โอเค damage ของมันตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 1990 นะครับผม อันนี้ไม่นับ buff นะไม่นับ buff ที่มันมาจากตัว Rockstar นะครับผม โอเค ตอบ ก็ buff มันก็แบบตีเป็นวงอย่างนี้สวยอยู่นะปุ้มปุ้ม ไหนดูมันเป็นท่ายังไง อ๋อเหมือนท่าแบบเอาดาบฟาดไปกับพื้นนะครับแล้วก็กระจายเป็นวงกว้างนะครับผมโอเคมาต่อไป skill ต่อไปนะครับผมมีชื่อว่า Berserk Triple Strike นะครับผม มันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยชึบ เอ้ยเดี๋ยวนะคือมันจะคล้ายๆกับ skill แรกปะ skill แรกก็คือมันจะเป็น แบบว่าไปทางแนวนอนนะคุณผู้ชม <laughs> skill นี้ก็จะเป็นแบบว่าดาบวงกลมแนวตั้งแทนนะครับผม3ฮิตเหมือนกันนะโอ้แต่ก็เป็นระยะไกลกว่า skill แรกนะครับผมโอ้โหดู ฟืบโอ้โห skill คือแบบตีไปออกไปดู ฟึบ <laughs> อุ้ย skill มันก็สวยใช้ได้นะตัวนี้โอ้โห มาดูอีกรอบ โอเคก็ skill ก็จะอยู่ที่ skill ก็ skill damage ของมันนะครับผมใน skill นี้นะครับ damage จะอยู่ที่ 21,728 นะครับผมโอ้โห ก็อยู่ในขั้นระดับ 20,000 แล้วนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้เลยนะซึ่งแบบ ใช้ได้นะเอ้ยเดี๋ยวนะ ซึ่งแบบมันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม ต่อไปนะครับผมมี skill เฮ้ยเอาใหม่ skill ต่อไปนะครับผมจะมีชื่อว่า Berserker Lingering นะครับผมเฮ้ยมันอ่านว่า Lingering ใช่ปะ Lingering อะ Lingering Slash นะครับผมเฮ้ยมันเป็นยังไงบ่อยกันเลยชึบ ปุ๊บอ๋อ อุ้ยวงกว้างอยู่นะ เป็นแบบ Circle AOE นะครับผมโอ้ ก็คือแบบ เป็นการเหมือนปาเอฟเฟกไปปุ๊บ ดู เป็นการปาเอฟเฟกไปแล้วก็มันจะหมุนๆนะคุณผู้ชม ปั๊บ เหมือนเป็นปาท่าแบบปาท่า slash นะคุณผู้ชม ก็คือปาท่า slash ออกไปปุ๊บแล้วมันก็จะไประเบิดตรงกลางอีกทีนะครับผมในวงนี้เลยซึ่งแบบโอ้ทำ damage หลายฮิตมากดู damage ขึ้นหลายฮิตมากนะคุณผู้ชมโอ้โหเป็น skill ที่แบบผมว่ามันโกงเลยนะ ดูดิ โอ้โห ดูนะดูนะปึ๊ชโอ้โหโคตรโกงคุณผู้ชม เฮ้ยแต่ damage effect อลังการอยู่นะคุณผู้ชมโอ้โหดูปาไปอ๊บ ออกไปอย่างนี้ศัตรูตัวไหนจะต้านไหว แล้ววงมันอย่างกว้างบอกเลยแล้วมันตีหลายฮิตด้วยไง เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลยคุณผู้ชมอ่ะ ในเรื่องของ damage นะครับผมก็จะอยู่ที่ 23,000 กับอีก70นะครับผมโอ้โห ก็คืออยู่ในหลัก 23,000 แล้วเฮ้ย แต่มีอะไรนะครับผม ในขั้นที่ยังไม่ EVO นะครับก็จะสุดที่เลเวล10นะคุณผู้ชมส่วนขั้นที่ EVO แล้วก็จะเกินเลเวล10ไป โอ้โห damage โดดไป 37,000โอ้โห ต่อไปในส่วนของ skill ที่เพิ่มมานะครับผมจะมีชื่อว่า Berserk Mutilation นะครับผม ไปเราไปดูกันเลยนะครับผม อัพโอ้โหก็จะเป็นเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็น max เรียบร้อยนะ skill เป็นยังไงไปดูกันเลย โอ้ก็จะเป็น Full AOE นะวงใหญ่กว่าไอ้ skill นั่น เป็น Full AOE แบบวงใหญ่มากเลยนะผู้ชมโอ้โห อันนี้ไม่รู้ว่ามันบวกกับ buff ไอ้นี่หรือเปล่า buff ตาหรือเปล่าแบบว่าวงมันจะกว้างไงคุณผู้ชม <laughs> วงกว้างแบบมากๆแต่ว่าถ้าไม่มี buff อันนี้ก็ผมว่ามันก็กว้างอยู่นะกว้างมากเลยคุณผู้ชม โอเค skill เป็นยังไงครับไปดู ก็จะเป็นแบบเหมือนฟาดนะครับผมนี่ ก็จะเป็นเหมือนฟาดมั่วฟาดไปแบบฟิชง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 เชงฟาดออกไปนะครับผมมาดู ปุ๊บนี่ฟาดออกแล้วก็ทำ damage ระยะแบบเป็น Full AOE นะคุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นแบบ ฟาดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะ ปุ๊บทุบพื้นหนึ่งครั้งปั๊บแล้วก็เราจะระเบิดพื้นอีกหนึ่งทีโอ้โห skill อย่างกว้างคุณผู้ชมดู ปั๊บแล้วตีหลายฮิตด้วยนะ ไอ้สงสัยพวกนี้โล่เยอะไปหน่อยตีไม่ตาย <laughs> ดูโคตรสวยคุณผู้ชม <laughs> เป็นไงโอ้ยังเจ๋งยังเจ๋งบอกเลย damage สูงสุดของมันนะครับผมก็จะอยู่ที่ 42,784 นะครับผมโอ้โห damage แบบ อันนี้คือแบบสุดแล้วนะคุณผู้ชม damage สุดถ้าเป็นแบบมีพวก Almighty น่าจะขึ้นไปถึง 150,000 อะไรอย่างนี้ผมว่ามีแน่นอน <laughs> ก็คือบวกก็คือแบบเป็น damage pure ๆนะครับผมเป็น 42,784 บวกกับ buff อีก 8,000 นะครับผมก็เฉลี่ยก็ประมาณ 50,000 พอดีอะคุณผู้ชม <laughs> โอเคครับผมก็ดู damage ครั้งสุดท้ายนะครับ skill เอฟเฟกต์โคตรอลังการเลยนะคุณผู้ชม โอเคครับผมก็สิ้นสุดการพามาชมเอฟเฟกต์ skill ของตัว Cursed Berserker Paladin นะครับผมหรือเป็นตัว Berserk ของเรานั่นเองนะครับผม <laughs> อาจจะดูไม่รู้เรื่องนะว่ามันคือ Berserk ยังไงก็ <laughs> เป็นตัวแบบอะไรวะคือมองครั้งแรกคือไม่รู้เลยนะว่ามันคือตัว Berserk อะแบบชื่อมันแบบ Cursed Berserker Paladin อะไรก็แบบ <laughs> แค่แบบว่าแต่ถ้าดูแค่ตัวคือไม่รู้เลยนะว่ามันคือตัว Berserk <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเพิ่มความหน้าตาดีให้กับตัวคุณผู้ชมเองด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้ากลุ่มซื้อขายพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ที่ใต้ล่าง description เลยนะครับผมก็โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับตัวหน้าที่ผมสามารถปั้น stat Triple S ได้นะครับผมจะเป็นตัวอะไรก็เอาไว้ติดตามคุณผู้ชมนะครับผมก็อย่าลืมไปดู live stream ของผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม